สินมั่นคงยื่นคำร้องต่อศาลขอถอนแผนฟื้นฟูกิจการ เนื่องจากผลการนับคะแนนเจ้าหนี้ไม่เห็นชอบกับแผนฟื้นฟู ศาลจึงมีคำสั่งยกเลิกกระบวนการฟื้นฟู และมีผลทันที และนั่นทำให้กรมบังคับคดี ออกมาประกาศคดีสินมั่นคงประกันภัยว่าศาลล้มละลายกลาง มีคำสั่งยกเลิกคำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการของบริษัทสินมั่นคงจำกัดประกันภัยจำกัดมหาชน ตามพรบล้มละลาย
ทำให้อำนาจหน้าที่ในการจัดกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้กลับไปเป็นของผู้บริหารของลูกหนี้และสภาวะพักการชำระหนี้สิ้นสุดลงค่ะ
และผลทันทีเมื่อวานนี้ ประกาศผ่านเว็บไซต์ของสินมั่นคงประกันภัยประกาศ
หยุดรับประกันภัยบริษัทขอเรียนให้ท่านทราบว่าบริษัทมีความจำเป็นต้องหยุดรับประกันวินาศภัยทุกประเภททันที
ขณะที่นักข่าวของเรา ธนพงษ์โสภาสอบถามไปที่ผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีของคปภ.คุณอดิศรพิพัฒน์ปรพงศ์ ท่านบอกนะครับ ที่มาที่ไปก็อย่างที่แจ้งนี่แหละก็คือเจ้าหนี้ไม่เห็นชอบแผนฟื้นฟู
ค่ะก็เลย
ศาลก็มีคำสั่งยกเลิกกระบวนการฟื้นฟูคปภ.ก็ต้องดำเนินการทางกฎหมาย โดยตัวบริษัทสินมั่นคงก็ออกจากพรบล้มละลายกลับมาสู่พรบประกันวินาศภัย และบริษัท มีปัญหาทางเงินการเงินระดับหนึ่งซึ่งคปภ.เห็นว่ามาตรการทางกฎหมายที่จำเป็นคือสั่งให้หยุดชั่วคราวทันที